สวัสดีค่ะ อุ๋งอิงแอบมานอนกับแม่ค่ะ แม่นอนอยู่ตื่นขึ้นมาเอ้ามีลูกมานอนอยู่ข้างหลังจ้า เออ ส่วนนมเย็นจะให้ดูค่ะ ไปนอนบนหัวพี่เขาเลยจ้าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ แล้วกลางคืนนะโอ้โหเล่นกันให้คึกเลยค่ะ คึกคักน่าดูเลยกลางคืน นะจ๊ะ นั่งจ้องจิ้งจกนี่ เป็นชั่วโมงชั่วโมงค่ะเห็นไหมคะ อันนี้แม่ก็พูดก็ไม่กระดุกกระดิกเลย อิงเย็นจ๋าเขาชื่อคนนี้เขาชื่อ อุ๋งอิงค่ะแม่ก็ลืมชื่อลูกเนาะ เอ้า คนนั้นชื่อนมเย็นมาหาจ๋าหน่อยลูกมาเย็นเอ้ยตื่นได้แล้วลูกมืดละมืดแล้วนะ นี่ เลี้ยงเขาก็เพลินนะคะเพื่อนๆ ไหนมานี่สิ ไหนละละเอ้ย เป็นยังไง เป็นยังไงง่วงอย่ารบกวนแม่ใช่ไหม หนูยังง่วงอยู่อย่ารบกวนหนู หันหน้ามาหน่อย <laughs> หันหน้ามาทางนี้ อันนั้นผ้าคลุมหัวแม่นะคะเนี่ยค่ะ นี่ผืนหนึ่งบางทีก็สองผืนจ้า เวลาเขาเล่นกันเขาจะได้ไม่โดดกระโดดสับหน้าผากเราจ้า เนี่ย สับหน้าสับตาเราจ้า เอ้ย มาจากไหนเนี่ย มาจากวัดค่ะบ้านติดวัดแม่เขา น่าจะมาคลอดทิ้งไว้หรือว่าคาบลูกมาทิ้งนี่แหละ มาตั้งแต่ตัวแดงๆอยู่นู่น มองยังไม่เห็นค่ะมาใหม่ๆเดินเซซัสเซโซมาค่ะเคยเลี้ยงแต่หมานะคะไม่เคยเลี้ยงน้องแมวจ้า ก็นึกว่าเขาจะไม่รอดเนาะ รอดทั้งคู่ค่ะแล้วก็ซนทั้งคู่ค่ะ นะคะเย็นเอ้ยอันนี้เย็นจ้ะเย็นจ้าเออตื่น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 จ้ะได้ยินไหมเขาจะตอบเย็น จ้าเอ้ยเอ้ย อ่ะ ยังไง จิ้งจกมาแล้วจกมาจกมาลูก อะไรมานี่ไหน นี่ไหนเฮ้ย มาตื่นมา เขาชอบหอมพ่อหอมแม่นะคะคนนี้เขาชอบหอมพี่เขาค่ะเนี่ย เอ๊ะชอบหอมพี่นิวเทียน เวลาพ่อจะหอมเขาเอามือผลักหน้าพ่อเขาออกเนี่ยนมอุ๋งอิงเนี่ย แต่คนนี้เขาให้หอมหมดเลยเนี่ยเขาเดินหอมพ่อหอมแม่ น่ารักจังเลยอ้าวตื่นได้แล้ว โอ้ลืมทำความสะอาดจมูกให้ลูกค่ะ <laughs> เป็นตาอายแท้เพื่อนๆ <laughs> แม่ลืมทำความสะอาดให้ลูก ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ สวัสดีนะคะ พาลูกๆมาอ้างเพื่อนๆจ้า มีลูกน่ารักก็อดอ้างเพื่อนไม่ได้จ้า อ้าวทำละไป